I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแม่พลอยจากคอลัมน์เดลินิวส์ชวนชิมเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะแม่พลอยอยู่ที่สยามพารากอนค่ะ วันนี้พิเศษจริงๆนะคะแม่พลอยอยู่กับคุณเอิงค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิงค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารในรายการพิเศษที่ทางสยามพารากอนจัดชื่อรายการอะไรคะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาพี่หน่อยมาเดินดูงาน เทรนดี้ ฟู้ดดี้
ค่ะ
บาย พารากอน ฟู้ดฮอลล์ X ถนัดชิมค่ะงานจัดที่
ค่ะ
Market Hall พารากอน ฟู้ดฮอลล์ ชั้น G นะคะจัดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สี่ มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วรายการอาหารที่ว่านี้มีดีเด็ดอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ครั้งนี้พิเศษมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทาง พารากอน ฟู้ดฮอลล์ เนี่ยเราร่วมมือกับทางเพจถนัดชิมนะคะ รวบรวมร้านเด็ดจนถึง ยี่สิบสี่ ร้านค้านะคะ มารวมไว้ที่งานนี้งานเดียวเลยค่ะ
ค่ะ ว่าแล้วนะคะ พี่ก็อยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่า
ค่ะ
ร้านที่ว่านั้นมีดีเด็ดอะไรบ้างไปกันเลยไหมคะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ เชิญพี่หน่อยเลยค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ คุณเอิงนำไปเลยค่ะ
ค่ะ
But we don't have to repeat.
นี่เลยค่ะพี่หน่อยอันนี้คือร้านขนมจีนบ้านจันทิมานะคะเมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยคือขนมจีนเจ็ดสีนะคะแล้วก็ทางร้านเนี่ยมีน้ำยาเมนูเด็ดจนถึงเจ็ดน้ำยาด้วยกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ที่ทางร้านเอามาเนี่ยมีเมนูน้ำยาที่เป็นแกงเขียวหวานไก่ น้ำยากะทิ
ค่ะ
น้ำยาน้ำพริก น้ำยาปักใต้
ค่ะ
แล้วก็น้ำยาป่าค่ะ
ค่ะ
โอเค
เห็นว่ามีขนมจีนเส้นสดที่เป็นสีสันสวยงาม
ค่ะ ใช่ก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าดูจากในรูปนะคะ ทางขนมทางร้านเนี่ยก็จะมีขนมจีนเปล่าถึงเจ็ดสีด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีสันน่ารักมาก
นี่เลยค่ะ เขาเขียนไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ขนมจีน มีแกงเขียวหวานไก่
น้ำยากะทิค่ะ น้ำยาน้ำพริก น้ำยาปักใต้ แล้วก็น้ำยาป่าค่ะ
แล้วก็ขนมจีนชุดละ แปดสิบเก้า บาท
ใช่ ราคาน่ารักมาก
เลือกได้สามน้ำยานะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็พอรับได้ไม่แพงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และที่เห็นตักนี้ก็คือน้ำยา
อันนี้น้ำยาอะไรคะ น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
โอเค
นี่เลยค่ะ จัดเป็นเซตแล้ว
ใช่ ใส่เข่งน่ารักมากเลย
ดูน่าทานมากเลย ใช่
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ นี่นะคะ
นี่เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณเดินค่ะ ช่วยโชว์ที่กล้องเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือเส้นสด
อันนั้นคือใช่ขนมจีนเส้นสดของทางร้านค่ะ
ค่ะ เส้นสดที่ทำมาจากอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นกระบวนการก็คือเราใช้ตัวแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนสีจะเป็นสีสมุนไพรกระบวนการเราจะต้องไปทำเป็นในส่วนของอบให้ตัวอย่างสีชมพูจะได้จากแตงโมนะคะค่ะนำแตงโมไปอบแห้งสีเขียวใบเตยค่ะ ส่วนสีม่วงอัญชันนะคะ แล้วก็สีด้านสีส้มจะเป็นแครอทส่วนสีขาวจะเป็นข้าวปกติ เพิ่มเติมที่ไม่ได้อยู่ในถาดก็จะมีสีฟ้าอัญชันผสมมะนาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยจากฟักทองค่ะ
โอเคอยู่ข้างๆกันเลยนี่ค่ะร้านนี้นะคะชื่อร้านเฮียให้ค่ะคือคอนเซปต์ของทางร้านคือตามชื่อเลยเฮียนี้มีแต่ให้นะคะซึ่งทางร้านเนี่ยก็คือวัตถุดิบที่เป็นตัวซีฟู้ดนะคะไม่ว่าจะเป็นปูเป็นกั้งเป็นกรรเชียงเนี่ยก็คือเป็นสินค้าสดๆเลยจากสุราษฎร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งเมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยคือข้าวผัดโคตรปู
ค่ะ
คือไม่เห็นข้าวเลยเห็นแต่ปูให้ปูเยอะมากนะคะแล้ว
อา ค่ะ งั้นเราไปดูใกล้ ๆ กันไหมคะ?
อ่าค่ะเชิญเลยค่ะ
อยากจะรู้ว่าโคตรปูนั้นเป็นยังไง
ได้ค่ะนี่ค่ะขอบคุณนะคะอันนี้คือตัวเมนูเด็ดของทางร้านนะคะก็เป็นข้าวผัดโคตรปูนะคะซึ่งก็เป็นปูคัดเกรดดี
โอ้ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
จากสุราษฎร์เลยค่ะ
ค่ะ โคตรปูจริง ๆ เลยค่ะ
ค่ะโอเค
เห็นปูมากกว่าข้าวอีกอะ
เห็นไหมเนื้อปูก็คือแบบเป็นส่วนของกรรเชียงปูค่ะได้ค่ะ
ค่ะ คือใครมาก็ต้องสั่งอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูแรกเลยแล้วก็ทางร้านเขาก็มีมาผัดกันให้เห็นสดๆตรงนี้เลยค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวไปร้านต่อไปเลยนะคะพี่หน่อยขอบคุณนะคะขอฝากไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไปให้พี่หน่อยที่โต๊ะ
อืมค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องโดนค่ะ ค่ะ ค่ะ ลุยต่อไปเลยค่ะเพราะมันมีหลายร้านใช่ไหมคะคุณเอิง
ค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ โอเคใช่มียี่สิบสี่ร้านเลยค่ะ
โอ้
ร้านต่อไปเนี่ยเป็นร้านหอยจ้อ
หอยจ๊อ
พรทิพานะคะซึ่งร้านเนี้ยต้นตำรับเลยเนี่ยคือมาจากชลบุรี
ค่ะ อืม
ทางร้านเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่ชลบุรีแล้วเมนูที่แบบลูกค้าชื่นชอบมากเนี่ยคือตัวหอยจ้อทีเนี้ยเป็นรุ่นที่สองเป็นหลานของทางเจ้าของร้านภัตตาคารอาหารนะคะเธอก็เลยแยกออกมาทำตัวหอยจ้อโดยเฉพาะเนาะซึ่งก็คอนเซปต์ของทางร้านก็คืออร่อยทุกลูกถูกใจทุกคำค่ะ
อา ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
โอเค
แบบอร่อยแบบเต็ม ๆ คำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบข้างนอกแบบทอดเหมือนกับว่ากรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในใช่ค่ะอันนี้
อร่อยเต็มคำ
ทางร้านก็มีเตรียมไว้ให้ให้พี่หน่อย้เลยนี่นะคะจากกรรเชียงปูซึ่งปกติเนี่ยทางร้านเวลามาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นในลักษณะนี้แล้วพอลูกค้าสั่งเนี่ยก็จะเป็นการทอดสดๆให้กับลูกค้าเลยก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะอมน้ำมันนะคะ
โอ อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือใครมาถึงก็สั่งแบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้กลับบ้านไปเลยใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วใช่ค่ะ ซื้อไปซื้อไปฝากที่บ้านก็ได้ผู้ใหญ่ก็น่าจะชอบค่ะ
อืม ค่ะ เรียกได้ว่ามางานนี้งานเดียวนี่คือได้หลากรสชาติหลากเมนู
ใช่ ถูกใจทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานวัยผู้ใหญ่ใช่ถูกใจหมดเลย
อย่างเรา ทานคาวแล้วต้องไป
ต้องทานหวานต่อเนาะค่ะ
ทานหวานค่ะ
ก็วันนี้มีเมนูของหวานแล้วก็เครื่องดื่มให้กับพี่หน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องแนะนำร้านนี้เลยคือร้านพิกาชูนะคะ
ค่ะ
เป็นชูครีม ซึ่งปกติเนี่ยทางร้านเขาก็จะมีไส้ที่เป็น
ค่ะ
signature ของเขาคือไส้วานิลานะคะ แต่ว่าสำหรับงานนี้พิเศษสำหรับงานนี้เหมือนกันก็คือมีตัวไส้ทรัฟเฟิลเฉพาะงานนี้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
พอจบงานไปแล้วก็หาทานไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากทานต้องมาลองที่งานนี้เท่านั้น
ร้านนี้มีชื่อเสียงคือ
ตัววานิลาค่ะ เป็นร้านชูครีมจากสุราษฎร์ค่ะ
แป้งบางไส้ทะลัก นี่ค่ะ
วันนี้ก็จะมาขอลองชิมตัวที่เป็นทรัฟเฟิลของทางร้านเนาะเพราะว่าจะมีเฉพาะแค่งานนี้เท่านั้นแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
เราขอดู
ค่ะ ก็ความพิเศษอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือทางร้านเนี่ยเขาก็จะเป็นการเตรียมแป้งชูไว้ แล้วก็จะบีบไส้ใส่ต่อเมื่อที่ลูกค้าสั่งนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดบีบทิ้งไว้เนี่ยตัวไส้เนี่ยจะทำให้แป้งเขานุ่มอะค่ะ
ค่ะ
เนาะ อืมก็จะเป็นการบีบสดๆตรงนี้เลย อืม
ดูเป็นการที่แบบละเมียดมาก
ซึ่งตัวเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยก็จะมีความหอมเป็นกลิ่น
อือฮึ
signature ของเขาอยู่แล้ว พอมาเจอตัวครีมวานิลาแล้วก็แป้งของทางร้านเนี่ยก็ลงตัวมากๆค่ะ
ค่ะ อืมแต่ Truffle ก็คือมีขายเฉพาะงานนี้เท่านั้นใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ create มาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ หลากหลายมาก ใครไม่มานี่คือพลาดแน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นอีกก็คือในช่วงของเดือนแห่งความรักอะค่ะเขาก็จะมีรสพิเศษเป็นลิ้นจี่กุหลาบอันนี้ก็คือทานได้ถึงสิ้นเดือนนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะอืมอืม packaging น่ารัก
อื ม
ค่ะ
สวยงาม
อืมได้ค่ะขอบคุณนะคะอื่
ขอบคุณคะ
มก็เป็นตัวซุปเปอร์ชูทรัฟเฟิล
Packaging ก็สวย
ใช่
กลิ่นหอม
ค่ะ ใช่กลิ่นหอมมาก
แต่ขึ้นชื่อมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม ไส้ทะลักทะล้น
ได้ค่ะ โอเคก็
ค่ะ
เจ็ดร้านแล้วพี่หน่อยอิ่มไหมคะอย่างงี้ <chuckles>
ไม่มีอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมคะ?
ก็อันนี้ก็คือจริงๆต้องบอกว่าเด็ดทุกร้านเด็ดทุกร้านอันเนี้ยแต่เราพยายามเลือกแบบว่ามีความหลากหลายมีทั้งของคาวของทานเล่นแล้วก็ของหวานแต่จริงๆอยากให้อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมในงานจนถึงวันที่สี่มีนาคมนี้เพราะว่ามีอีกหลายร้านเลยแล้วก็เดี๋ยวพาพี่หน่อยไปดูบรรยากาศรอบๆว่าหลายร้านที่มีลูกค้าเข้าคิวเยอะเลย
เด็ดทุกร้าน ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็อยากจะให้ คุณเอิญนะคะ
ค่ะ
ช่วยชวนคนที่อยากจะมางานเนี้ยว่างานเนี้ย มีถึงวันไหนนะคะ แล้วก็อยากให้ชวนเข้ามา เพราะเสียดายจริงๆ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มาแล้วก็แบบเหมือนกับว่าจะจะพลาดนะคะค่ะ
พลาดมากเลยพลาดมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็งาน เทรนดี้ ฟู้ดดี้ บาย พารากอน ฟู้ดฮอลล์ X ถนัดชิมนะคะ จัดที่ Market Hall พารากอน ฟู้ดฮอลล์ ชั้น G สยามพารากอนนะคะ จัดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะคะ ร้านเด็ดมากมายหลายร้านคัดเลือกมาจากเพจถนัดชิมนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้แวะเข้ามาลองชิมกันดูค่ะ
ค่ะแม่พลอยก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ อันนี้นะคะแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไม่สิ้นสุดทางเลือกของกินสำหรับงานนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ รีบๆมากันเลยนะคะ สัปดาห์นี้แม่พลอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately.
ทรัพย์นับแสน